อ่ะสวัสดีครับนักเรียนสวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคม วันนี้เราย้อนกลับมาที่โปรแกรมอ่าตัวแอปพลิเคชัน ไอบิสเพ้น นะครับอ่าจากครั้งที่แล้วครูให้นักเรียนลองฝึก draft รูปภาพ ครูให้นักเรียนลองฝึก draft รูปภาพนะครับ มาวันนี้เดี๋ยวจะให้นักเรียนลอง create ตัวละครของนักเรียนกันเองนะครับอ่ะเข้ามาที่หน้าแรกเลย นักเรียนเข้ามาที่ตัวหน้ากระดาษเปล่าๆ หน้ากระดาษเปล่าๆนี้นักเรียนจะสร้างกระกระดาษขนาดไหนก็ได้แต่นี้ในหน้าตัวแกลเลอรี่ของครูมันมีกระดาษเปล่าแล้วครูก็เลือกมาหนึ่งแผ่นแล้วแทนแล้วกัน หรือใครที่ต้องการจะสร้างกระดาษก็เหมือนเดิม เราไปคลิกที่ตัวหน้าตั้งหน้ากระดาษใหม่ ตัวผ้าใบใหม่ แล้วนักเรียนก็เลือกเอาเองเลยโอ้ยขอโทษกดผิด นักเรียนก็เลือกขนาดของนักเรียนเองเลยว่านักเรียนต้องการขนาดไหน อยากได้แบบว่าสำเร็จรูปนักเรียนก็เอา เอ สี่ ไปเลยอ่ะสมมติว่าครูเอา เอ สี่ ไปเลย เราก็จะได้ เอ สี่ แนวนอนมาหนึ่งแผ่นนะครับ เหมือนเดิมย่อขยายอะไรก็เอาที่นักเรียนถนัดเลย หรือจะบิดแนวตั้งแนวนอนก็นักเรียนก็เลือกเอาเลยตามที่นักเรียนถนัดนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงโครงตัวละครกันนะครับ อย่าลืมก่อนโครงตัวละครเช็คหัวแปรงให้เรียบร้อย ไปดูหัวแปรงให้เรียบร้อยครับ อันไหนหัวแปรงที่ยังเป็นแอดตัวนี้อยู่ที่มีตัวสีส้มๆตัวนี้ กดดูโฆษณาให้เรียบร้อยนักเรียนก็กดไปเลย เห็นไหมครับ หัวแปรงมาแล้ว unlock ทุกหัวแปรงเลย สามร้อยแปดสิบเอ็ด หัวแปรงนักเรียนเลือกเอาเต็มเหนียวเลย นักเรียนอยากใช้อันไหน ก่อนอื่นเลย เราจะขึ้นโครงกันก่อน อย่าลืมขึ้นโครงอย่างที่ครูเคยสอน เราต้องใช้ดินสอร่างเบาๆ นักเรียนก็ไปหาหัวแปรงที่มันเป็นคล้ายๆหัวดินสอบางๆพอ อ่าครูเอาเลือกเป็นปากกาพื้นผิวแทนแล้วกัน กดเลือกปุ๊บกดหน้าจอว่าง หน้าจอว่าง โอเค พร้อม ก่อนจะเริ่มก่อนจะเริ่มงานอย่าลืมสร้าง layer ด้วย ตอนนี้ layer มันมีแค่ layer เดียวนะครับ เราสร้าง layer รอไว้เลยหลาย layer เลย และ layer แรกครับ อันล่างสุดครับ layer แรกครับ นักเรียนก็เลือกเป็นหัวแปรงที่ครูเลือกเมื่อกี้ เป็นหัวแปรงปากกาพื้นผิว คราวนี้เรามาเช็คขนาดเส้นกันก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หน้าจอครูน้ำอะไรเต็มเลยไม่รู้ เดี๋ยวครูเอาผ้าเช็ดจอก่อน โอเค เรียบร้อย คราวนี้เรามาดูที่นี่ครับ เห็นไหม เราปรับขนาดหัวแปรง เราปรับขนาดหัวแปรง เราโครงรูปร่างเราก็ไม่ต้องเอาขนาดใหญ่มาก เราก็ขนาดเล็กๆ แล้วกันนะครับ สักประมาณแปด แปดจุดศูนย์ แล้วกันสำหรับหัวแปรงตัวนี้ แล้วเราลองลากดูดิความเข้มมันประมาณไหน โอ้ เข้มอยู่ ความเข้มมันเข้มอยู่ แล้วก็มาดูลดความเข้มมานิดนึง อ่ะลดมาเหลือสักประมาณ หกสิบ ดูดิ อ่ะ ประมาณนี้ อ่า เข้มไปไหมสำหรับการโครงเส้น เข้มไป เหลือสักประมาณเท่าไหร่ดี สี่สิบ สี่สิบ ประมาณไหน อ่ะ ประมาณนี้ถือว่ากำลังจับเลย แล้วก็เคลียร์กระดาษ อ่า ไม่ขอเป็นแนวนอนดีกว่า ครูขอเป็นแนวตั้ง ครูก็ใช้สองนิ้วเหมือนเดิมครับ บิดหน้ากระดาษมาให้เรียบร้อย บิดหน้ากระดาษมาให้เรียบร้อย สำหรับคนที่อยากจะเปิดดูรูปภาพที่เราจะวาดด้วยทำยังไง เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม คราวนี้เรามาที่ตัวกล้องตัวนี้ครับ รูปตัวนี้ เหมือนเดิมถ้าเราจะดูรูปแบบรูปภาพตามนี้แต่เราไม่ต้องการ draft เราย่อให้เล็กๆครับ แล้วเอามาไว้ที่มุม มุมใดมุมหนึ่งครับ แค่นี้เอง เราย่อแล้วมาไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ เห็นไหมง่ายๆ ย่อมาแล้วมาไว้มุมใดมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาล่างเราก็ดูรูปตามนี้ได้เลย แต่นี้รูปนี้ครูไม่เอาอยู่แล้วครูมีรูปในหัวแล้ว แล้วก็เลือก layer นี้รูป layer ที่มันมีรูปตัวนี้แล้วกดทิ้งไปได้เลย ทิ้งไปปุ๊บมา เช็ค layer ให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะเริ่มรูปโครงรูปแล้ว อย่าลืมเวลาขึ้นโครงรูป โครงเส้นมันก่อน โครงเส้นมันก่อนนะครับ โครงเส้นให้เรียบร้อยก่อนนะ อ่ะแล้วก็โครงเส้นค่อยๆโครงไป ขอลดหัวแปรงนิดนึงนะจะสักสามนิดนึง โครงเส้นแล้วก็นิ้วโครงเส้นไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าครูจะวาดรูปอะไร ค่อยๆโครงเส้นมา ค่อยๆโครงเส้นมานะครับ คล้ายๆคน คล้ายๆคน เห็นไหมคล้ายๆคน ครูจะวาดรูปอะไรวะ ดูสิ ดูสิยังไงดี ยังไงดี ยังไงดีวะ ยังไงดีวะ ก็ค่อยๆไป ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับ ค่อยๆไล่ขึ้นไป ปึ๊บ โครงเส้นมา เห็นไหม เราใช้ดินสอเหมือนเราใช้ดินสอโครงเส้นก่อน แล้วก็โครงเบาๆก่อน เชฟของเรา อยู่ยังไง แป๊บหนึ่งนะ พาจอครูเปื้อนอีกอะแป๊บหนึ่งครูขอเช็ดจอแป๊บหนึ่งโอเค ก็ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมาให้เรียบร้อย ค่อยๆใช้นิ้วลากขึ้นมา พอเราโครงเส้นปุ๊บ เราจะเริ่มเน้นเส้นแล้ว ถัดไปอีก layer หนึ่งครับ อย่าใช้ layer เดิมนะ ถัดไปอีก layer หนึ่ง เราจะเริ่มเน้นเส้นแล้ว อ่า ส่วน layer เดิม ปรับให้มันอ่อนลงนิดนึง ให้มันเห็นแค่เส้นโค้งก็พอ แล้วก็เลือก layer ใหม่ครับ คราวนี้ปรับเส้นให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง และความเข้มของเส้นก็ขึ้นมานิดนึงครับ แต่ไม่ต้องเต็มร้อยก็ได้ ถ้าถ้าเต็มร้อยเนี่ยมันจะเข้มเกินไป เอาสักประมาณ หกสิบห้าแล้วกัน ก็เริ่มแล้ว เริ่มลงเส้น อย่าลืมนะ ดูกระดาษให้ดีๆนะ ถ้ากระดาษมันเอียงอยู่นักเรียนก็ปรับให้กระดาษมันตรงนะครับ แล้วก็ปรับให้กระดาษมันตรง ค่อยๆดูสิ ค่อยๆลากเส้น ค่อยๆใช้นิ้วช้าๆ ลากช้าๆ ค่อยๆใช้นิ้วลากช้าๆ ลากมาช้าๆ โครงเส้นเราเป็นแบบไหนก็ตามแบบนั้นไปนะครับ ขอแก้เส้นหน่อย แค่นิดนึง ใส่เข้ามา วาดเติมเข้าไป เติมให้มันไป เติมหมวกไป โอ้ เพี้ยนเพี้ยน เอาใหม่ ค่อยๆ ค่อยๆ ใส่ ค่อยๆ ใช้นิ้ว ค่อยๆ ลากไปครับ แล้วค่อยๆ ใช้นิ้วลากไป ขอลดเส้นนิดนึง ดูสิครูกำลังวาดอะไร คล้ายๆเป็นหัวกะโหลกเลยไหม ค่อยๆลากไป ค่อยๆลากไปนะครับ อ่ะ ได้หน้าหัวกะโหลกแล้ว ต่อไปยังไงดี ใส่สูทใส่เสื้อผ้าให้มันหน่อย ใส่เสื้อผ้าให้ตัวละครเราหน่อย ใส่เสื้อผ้าให้ตัวละครเราหน่อยแล้วกัน ใส่เสื้อผ้าให้ตัวละครเราหน่อย นะครับ อันไหนไม่ถนัดก็ขยายจอเลยครับ ตรงไหนมันไม่ถนัด ตรงไหนถ้ามันไม่ถนัดขยายจอเอานะครับ ค่อยๆลากไปทีละเส้นช้าๆ ค่อยๆใช้นิ้วลากไปช้าๆครับ ไม่ต้องรีบ รู้สึกว่าถ้าเส้นเพี้ยนก็เหมือนเดิม ใช้สองนิ้วเบิ้ลเลย สองนิ้วคลิกเข้าไปที่หน้าจอเพื่อทำการลบเส้นเมื่อกี้นี้ออก ได้แล้ว เป็นตัวละครง่ายๆ อ่ะ ได้หัวกะโหลกมาหนึ่งหัวกะโหลกครับ เห็นไหม ใส่สูทให้มันเท่ๆ แค่นี้เองไม่ยากเลย จะบิดปุ๊บ จะใส่ลายหมวก ก็ใส่เข้ามา เห็นไหมครับ ง่ายไหม ง่าย ไม่ยากเลย ใส่เข้าไปลายหมวกค่อยๆใช้นิ้วลากไป ช้าๆ เห็นไหมครับ ได้ไหม ได้ คราวนี้พอเราได้เน้นเส้น เส้นเข้มแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเริ่มลองลงสีดูสิ เราจะมาเริ่มลองลงสีดู ก็ไปที่ layer ถัดไปกันครับ อ่ะ คราวนี้มาต่อนะครับ พอเราได้ตัวละครอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็เช็ค layer ให้เรียบร้อยว่ายังไง พอได้ตัวละครปุ๊บ ต่อมาครับ เราจะมาเน้นเส้นแล้ว อันนี้เราลงตรงดินสออยู่ เราจะมาเน้นเส้นต่อครับ เน้นเส้นต่อให้เป็นเส้นปากกา ให้แบบเข้มๆไปเลยนะครับ แล้วก็เลือก layer ที่ว่างนะครับ ไอ้ layer เนี้ยมันคือดินสอที่เราลงลงเข้มเมื่อกี้ ถัดมา layer เมื่อกี้ เป็น layer ที่ว่างแล้วก็มาเปลี่ยนหัวแปรงครับ มาดูหัวแปรงที่เป็นปากกาเน้นเข้มกัน เอาเป็นปากกาหัวจุ่มแบบแข็งแล้วกัน อ่ะ แล้วลอง test ดูสิ ลอง test ดูเป็นแบบไหน โอ้ เข้มปึ๊ดเลย แต่คราวนี้ขนาดเส้นเรา มันยังใหญ่ว่ะ แล้วก็ย่อขนาดให้มันกระชัดรัดนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ โอเค ได้ ได้ปุ๊บ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ อ่ะ คราวนี้เราเน้นเส้น ซูมเลยครับ ซูมเอาที่นักเรียนถนัดเลย หัวประมาณนี้ โอ้ ใหญ่ไป ค่อยๆลากขึ้นมา มุมไหนไม่ถนัดใช้มุมบิดเอาเลยนะครับ เส้นเบี้ยว เส้นเบี้ยวก็ค่อยๆซูม แล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วลากครับ ค่อยๆ ไหนเพี้ยนก็ขยาย ค่อยๆไปช้าๆครับ ไม่ต้องรีบ เห็นไหม เส้นมันมีนิดนึง ค่อยๆเอานิ้ว ค่อยๆเอานิ้วสะกิดเส้นให้มันเนียนนิดนึง อ่ะ ตามนี้นะครับ ปึ๊บ ซูมดูสิ มันยังไม่เนียน ค่อยๆเอานิ้วสะกิดให้เนียนนะครับ ช้าๆ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ อย่างที่ครูบอกไปครับ เวลาทำงานเนี่ย อย่ารีบ ค่อยๆทำไปช้าๆค่อยๆทำไป ช้าๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ใส่ให้เรียบร้อย โอ้ ขอโทษที ปากฟันมันควรจะมีแบบเส้นที่เล็กกว่านี้นิดนึงก็ปรับหัวแปรงได้ ให้เส้นมันเล็กนะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไป ช้าๆ ใจเย็นๆค่อยๆไปช้าๆ อันไหนมันเล็กก็ซูมเอา ซูมเข้าซูมออก นี้นักเรียนทุกคนน่าจะทำได้ละ ใส่ประกบเส้นให้เรียบร้อยนะครับ ค่อยๆทำไปช้าๆ ไม่ต้องรีบ ได้ไหม ได้ สูตร ใส่สูตรให้มันกัน เส้นยังไม่ประกบ กบให้เรียบร้อย ค่อยๆไป ช้าๆครับ ค่อยๆลากนิ้วช้าๆไปช้าๆนะครับ โอ้เส้นเพี้ยน ถ้าเส้นเพี้ยนก็ลากใหม่นะครับ ถ้าเส้นเพี้ยนก็ลากใหม่ ไม่ต้องรีบไปช้าๆ ค่อยๆ ค่อยๆ กิด นิ้วสะกิดให้เส้นมันมันจบกันนะครับ ไปช้าๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยชอบติดรีบนะครับ ใส่เส้นจบให้มันนิดนึง โอเค เราก็ได้ละตัวละครของเรานะครับ พอเราได้ตัวละครของเราปุ๊บทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อดี แล้วเรียนย้อนไปที่ layer แรกครับ ย้อนไปที่ layer แรก นักเรียนเห็นลูกศรที่เป็นลูกตาไหม นักเรียนลองกดที่ลูกตาดูสิ เห็นอะไรไหมครับ ไอ้เส้นโค้งอันแรกอ่ะมันจะหายไป มาที่ layer ที่สองครับ ลองปิดลูกตาดูครับ เส้นโค้งอันแรกที่เป็นเส้นที่สองก็จะหายไปครับ คราวนี้เราก็จะเหลือที่ layer ที่สามที่เป็นเส้นปากกาอย่างเดียว เห็นไหมครับ ได้แล้ว ต่อมาเราจะมาลองลงสีกัน เราจะมาลองลงสีกันนะครับ อ่ะ คราวนี้มาที่ตัวถังสี เห็นไหมครับ ด้านล่างตัวนี้ มันมีสีให้เลือกนักเรียนหมุนได้เต็มเหนียวเลย มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย เราก็ลองเลือกดูนะครูลองเอาสีเป็นสีสูตรก่อน อยากได้สีแดง แดงประมาณไหน แดงประมาณไหน เอาประมาณนี้แล้วกัน พอเราจิ้มถังสีปุ๊บ ตอนนี้เราจิ้มถังสีอยู่นะ มาคลิกในช่องว่างของเราดูดิ จะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ พื้นที่ที่อยู่ในช่องว่างของเราจะกลายเป็นสีนั้นครับ พื้นที่ที่อยู่ในช่องว่างของเราจะกลายเป็นสีนั้น แต่สมมติว่าครูหนูไม่อยากเทสีแบบนี้ หนูอยากจะค่อยๆระบายทำได้ไหม ทำได้ครับ ย้อนกลับไป เราย้อนไปที่แปรงสี นักเรียนก็ดูเราได้เลยครับ หลากหลายรูปแบบแปรง เยอะแยะมากมายเลย สีน้ำทึบแสง สีน้ำแบน โอ้โห เต็มไปหมดเลย อ่ะ สมมติว่าครูเอาสีน้ำทึบแสง แต่สำหรับการใช้นิ้วระบายสีอาจจะยากนิดนึงนะ นักเรียนต้องค่อยๆนะครับ อ่ะ สำหรับคนที่อยากจะลองฝึกระบาย อยากจะลองฝึกระบายเองนะครับ มาที่ layer ครับ นักเรียนมาที่ layer เอา layer เอา layer เลือกอีก layer หนึ่งครับ ที่เป็น layer ลงสีครับ เลือก layer ข้างบนครับ แล้วลองลงดู ปรับขนาดดูหัวแปรงดิ ใหญ่ประมาณไหน ประมาณนี้ แล้วลองลากดูครับ ช้าๆนะครับ ตรงไหนที่มันเป็นเหลี่ยมเล็ก ๆ อย่างเงี้ย ตรงไหนที่มันเป็นเหลี่ยมเล็กๆเงี้ย นักเรียนก็ปรับหัวแปรงให้มันเล็ก ตรงไหนพื้นที่กว้างก็ใส่พื้นที่ใหญ่ได้เลย ก็ค่อยๆ ลงช้าๆ ค่อยๆ ลงช้าๆ นะครับ อ่ะครูขอโทษ ครูลืมอันนี้ไป ขอย้อนกลับนิดนึง เราจะต้องเอาตัว layer ที่เป็นลงสีเนี่ย ลงมาอยู่ด้านล่างที่เป็น layer เส้นปากกาก่อน มันจะได้ไม่ทับกันนะครับ อ่ะ เราลงใหม่อีกทีหนึ่ง เห็นไหมค่อยๆ ช้าๆ ลงสีช้าๆ ตรงไหนเป็นช่องเล็กๆ ก็ค่อยๆ ย่อขนาดไหนนะครับ ถามว่าถ้าเราใช้ลงแบบนี้ มันจะดียังไง มันจะใช้รูปแบบการไล่สีได้ครับ จากเข้มไปอ่อนๆไปเข้มได้ครับ เนี่ยไล่ไป มันสามารถไล่สีได้นะครับ ถ้าใครต้องการทำนี้ แต่วันนี้ยังไม่ต้องทำแบบนี้ครับ วันนี้เอาเทสีไว้ก่อน วันนี้เอาเทสีไว้ก่อน ยังไม่ต้องยังไม่ต้องไล่สี วันนี้ให้เทให้ฝึกเทสีใส่สีไปในก่อนนะครับ เนี่ยครับ มันจะไล่สีประมาณนี้ วันนี้ยังไม่เอาแบบนี้ เอาเทสีก่อนแล้วกันนะครับ ขอย้อนขออนุญาตย้อนกลับก่อน เบิ้ลเลย คลิกเบิ้ลรัวๆเลยครับ ไปที่เทสีถังสี เลือกสีที่ถูกใจ อ่า แป๊บหนึ่งนะ ครูขอแบ่ง แบ่งครึ่งอันนี้ก่อน ย้อนกลับไปที่ layer นี้ layer ที่เราวาดเป็นเส้นปากกา แล้วไปที่หัวแปรง ไปที่หัวแปรง แล้วย้อนกลับไปแปรงเดิม ขอแบ่งครึ่งนี้ก่อนนะครับ โอ้ ขอโทษ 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 ลืมเปลี่ยนสี มาที่ปากกาหัว ปากกาหัวจุ่มแบบอ่อนแล้วกัน ปรับขนาดหัวแปรง โอเค แบ่งครึ่งสูตรก่อนแล้วกัน แล้วย้อนกลับมาที่ อ่า ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ ถังสี เลือกสีที่ถูกใจครับ สีแดง คลิกไปเลย ช่องไหนว่าง ฝั่งเนี้ยอยากได้แดงเหมือนกัน แต่เป็นแดงเข้มหน่อย คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ ลองใส่สีดู ลองใส่ดูนะครับ ลองใส่ดู ชอบสีแบบไหน ใส่สีแบบนั้นเลย สีอยากใส่แบบไหนเลย เฉด เลือกเฉดเอาเองครับ เลือกเฉดเอาเอง เลือกเฉดเอาเองได้เลยครับ เต็มเหนียวเลยวันนี้นะครับ ชอบสีแบบไหน ชอบสีแบบไหน เลือกเอาได้เลย อย่าลืมเช็คนะครับว่าตอนนี้ อ้าว ครูทำผิด เห็นไหมครับ อันนี้คือทำผิดแล้ว ผิดยังไง เราไม่ได้เอา เราไม่ได้ไปอยู่ที่ layer อันบนที่เราต้องการจะใส่สีนะครับ เดี๋ยวนักเรียนก็อย่าลืมแก้ไขของนักเรียนเองด้วยนะ นะครับ อย่าลืมแก้ไขของนักเรียนเองด้วย นี้ครูไม่แก้แล้ว ขอใช้ layer นี้ไปเลยแล้วกัน จริงไม่ควรทำอย่างนี้นะ ควรจะสร้างเป็น layer ใหม่นะ ควรจะใส่เป็น layer ใหม่ที่เป็น layer เปล่าๆอีกอันหนึ่ง เพราะว่าถ้าเวลา เวลามันผิดเนี่ย เราจะไม่สามารถแก้ไข layer นี้ได้แล้วนะครับ ลองใส่สีดู วันนี้ขอหนึ่งตัวละคร